ดับปลายน้ำกันนะครับ ในช่วงต้นน้ำขั้นตอนปัจจัยการผลิตจะมีผู้ทำหน้าที่คือ ผู้จัดการวัตถุดิบให้กับเกษตรกร ได้แก่ มูลนิธิโครงการหลวง สหกรณ์การเกษตร หรือกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน การผลิตมีผู้ทำหน้าที่คือ เกษตรกรรายย่อยที่ปลูกกาแฟเพื่อจำหน่าย ในช่วงกลางน้ำการรวบรวมมีผู้ทำหน้าที่คือ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรผู้แปรรูปในท้องถิ่น และพ่อค้าคนกลาง เป็นผู้ที่เข้ามาซื้อกาแฟในพื้นที่ การแปรรูปมีผู้ทำหน้าที่คือ สหกรณ์การเกษตร มูลนิธิโครงการหลวง และโรงงานแปรรูปเอกชน ในช่วงปลายน้ำการจำหน่ายแบ่งออกเป็น การจำหน่ายเพื่อบริโภคภายในประเทศ ผ่านผู้ค้าส่ง ผู้ค้าปลีก การจำหน่ายเพื่อการส่งออกผ่านผู้ส่งออก ร้านกาแฟในเครือข่ายของโรงงานแปรรูป หรือผู้ค้ากาแฟรายย่อย ในขั้นตอนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ จะต้องใช้ปัจจัยการผลิตกาแฟ ประกอบด้วย ที่ดิน น้ำ แรงงาน ต้นกล้ากาแฟ ปุ๋ย และทุน โดยในอดีตเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟ ซื้อต้นกล้าพันธุ์มาจากมูลนิธิโครงการหลวง สหกรณ์การเกษตร หรือจากแหล่งอื่น ๆ ภายนอกหมู่บ้าน แต่ในปัจจุบันเกษตรกรได้มีการเรียนรู้ผลิต และขยายพันธุ์ต้นกล้าเองและจำหน่าย จึงสามารถหาซื้อได้จากเกษตรกรที่เพาะพันธุ์จำหน่ายต้นกล้ากาแฟ ปลูกกาแฟ ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า และสายพันธุ์โรบัสต้ารวม 250,000 ไร่ เกษตรกรที่ปลูกกาแฟอาราบิก้า จะปลูกมากในภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย ที่เป็นภูเขาสูงและอากาศหนาวเย็น พื้นที่รวม 60,417 ไร่ ส่วนเกษตรกรที่ปลูกกาแฟโรบัสต้าจะปลูกมากในภาคใต้แถบจังหวัดชุมพรและระนอง เนื้อที่ปลูกประมาณ 190,664 ไร่ กาแฟควรเป็นพื้นที่ที่มีความสูงประมาณ 800 ถึง 12,000 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีความลาดชันไม่เกิน 50% และต้องทำการกำจัดวัชพืช โดยการถางให้โล่งเพื่อเตรียมทำแนวระดับ การเตรียมพื้นที่ส่วนมากเกษตรกรเริ่มทำในช่วงฤดูแล้ง เพื่อให้พร้อมสำหรับปลูกกาแฟในฤดูฝนที่จะมาถึงประมาณมิถุนายนถึงกรกฎาคม เกษตรกรจะต้องเลือกระยะปลูกในการวางต้นกาแฟให้มีระยะห่างให้เหมาะสม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดิน ถ้าพื้นดินไม่อุดมสมบูรณ์ ควรเลือกระยะปลูกให้ถี่ขึ้น 2545 ประเทศไทยประสบปัญหาราคากาแฟโรบัสต้าตกต่ำ ทำให้เกษตรกรเริ่มหันไปปลูกพืชยืนต้นชนิดอื่นแทรกในไร่ อาทิ ยางพาราและปาล์ม ซึ่งให้ผลตอบแทนสูงกว่า และมักโค่นต้นกาแฟที่ไม่สมบูรณ์และอายุมากออก ทำให้ผลผลิตต่อไร่ในประเทศลดลงอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันทิศทางกาแฟเริ่มดีขึ้นจากความนิยมในการดื่มกาแฟ ภาครัฐจึงมีการสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาปลูกกาแฟ และพัฒนาสายพันธุ์กาแฟให้มีคุณภาพ และเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น รองรับความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น การเกษตรได้แนะนำสายพันธุ์กาแฟโรบัสต้า 5,000 อาทิ พันธุ์ชุมพร 84-4 และชุมพร 84-5 ที่นำมาจากประเทศฝรั่งเศส และให้ผลผลิตมากกว่า 250 กิโลกรัมต่อไร่ ขนาดเมล็ดเป็นขนาดกลาง และรสชาติเป็นที่ยอมรับมาตรฐานของโรงงาน และเชียงใหม่ 80 มีความโดดเด่นเรื่องการต้านทานโรคราสนิมเป็นอย่างดี ให้ผลผลิตต่อไร่สูง มีคุณภาพดี กลิ่นหอม นอกจากนี้จะส่งเสริมให้ทำกาแฟพรีเมียม หรือกาแฟเฉพาะถิ่นให้มากขึ้น โดยจะกำหนดให้ชุมพรเป็นเมืองกาแฟ กลิ่นหอม นอกจากนี้จะส่งเสริมให้ทำกาแฟพรีเมียม หรือกาแฟเฉพาะถิ่นให้มาก 4 และชุมพร 84-5 ที่นำมาจากประเทศฝรั่งเศส และให้ผลผลิตมากกว่า 250 กิโลกรัมต่อไร่ ขนาดเมล็ดเป็นขนาดกลาง และรสชาติเป็นที่ยอมรับมาตรฐานของโรงงาน และเชียงใหม่ 80 มีความโดดเด่นเรื่องการต้านทานโรคราสนิมเป็นอย่างดี ให้ผลผลิตต่อไร่สูง มีคุณภาพดี กลิ่นหอม นอกจากนี้จะส่งเสริมให้ทำกาแฟพรีเมียม หรือกาแฟเฉพาะถิ่นให้มากขึ้น โดยจะกำหนดให้ชุมพรเป็นเมืองกาแฟ ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกรให้ดูแลบำรุงรักษาต้นกาแฟ ตั้งแต่ปลูกจนถึงหลังเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นการปลูกไม้ยืนต้น พืชเศรษฐกิจ เช่น มะคาเดเมีย บ๊วย เพื่อให้ร่มเงาแก่ต้นกาแฟ และยังสามารถเก็บผลผลิตไม้ยืนต้นเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วย พร้อมกันนี้ต้องตัดแต่งกิ่ง สร้างทรงพุ่ม ร่วมกับการใส่ปุ๋ยในอัตราที่เหมาะสม ถ้ากรณีที่ต้นกาแฟอายุมาก ให้ตัดแต่งต้นทำสาว เพื่อให้เมล็ดออกได้มากขึ้น ส่วนการเก็บเกี่ยวผลิตผลต้องเก็บผลสีแดงเท่านั้น เพราะถ้าเก็บผลสีเขียวที่ยังไม่สุกเต็มที่ จะทำให้ผลผลิตคุณภาพต่ำ รสชาติที่ออกมาก็จะไม่ใช่กาแฟที่ดี กาแฟสดเสร็จแล้ว เกษตรกรส่วนหนึ่งจะแปรรูปผลกาแฟสดเบื้องต้นให้เป็นกาแฟกะลา โดยนำไปสีกระเทาะเปลือกทันที จากนั้นนำไปหมักแห้งและหมักเปียก ก่อนนำไปแช่และล้างเมล็ดเพื่อกำจัดเมือกที่ติดมากับเมล็ดให้หมด นำตากให้แห้ง เมล็ดกาแฟที่แห้งแล้ว เราเรียกว่ากาแฟกะลา ซึ่งแต่ละขั้นตอนต้องคำนึงถึงคุณภาพ ในขณะที่เกษตรกรอีกส่วนหนึ่ง จะจำหน่ายผลกาแฟสดให้แก่กลุ่มเกษตรกรด้วยกันเอง เนื่องจากเกษตรกรบางรายมีพื้นที่ปลูกไม่มาก ทำให้ได้ผลผลิตน้อย ไม่เพียงพอต่อการแปรรูปเป็นกาแฟกะลา จึงเก็บผลผลิตในรูปผลกาแฟสดของตน ขายให้กับสมาชิกเกษตรกรในกลุ่ม ธกส.สามารถขยายวงเงินสินเชื่อเพื่อการผลิต จะสามารถช่วยให้เกษตรกรมีเครื่องมือมาช่วยในการผลิต เช่น เครื่องสีกาแฟสด ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กาแฟสดในระดับต้นน้ำได้ ในขั้นตอนนี้จะต้องเข้าไปปิดความเสี่ยง โดยการพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ ส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชนช่วยตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นการช่วยลดต้นทุนการเก็บเกี่ยวผลผลิตกาแฟของเกษตรกรรายย่อย สนับสนุนการรวมกลุ่มเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่ เชื่อมโยงตลาดร่วมกันระหว่างผู้ผลิตแปลงใหญ่ สหกรณ์และภาคเอกชน ลดการจำหน่ายผ่านพ่อค้าคนกลาง ส่งเสริมให้มีการคัดเกรดคุณภาพของผลผลิตกาแฟเพื่อเพิ่มมูลค่า มีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่2กลุ่มหลักคือ กลุ่มแรก กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกร รับซื้อผลผลิตในรูปแบบผลกาแฟสด เพื่อนำไปแปรรูปเองเป็นกาแฟกะลาและสารกาแฟ กลุ่มนี้เป็นผู้รวบรวมรายใหญ่ที่สุด เพื่อจำหน่ายให้แก่โรงคั่ว พ่อค้าส่ง และผู้ส่งออกโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง กลุ่มที่2 ในกรณีที่เกษตรกรไม่ได้ขายให้กับผู้แปรรูปหรือโรงคั่วกาแฟโดยตรง ก็จะผ่านผู้รวบรวมซึ่งเป็นพ่อค้าคนกลาง ที่เข้าไปติดต่อรวบรวมกาแฟกะลาจากเกษตรกรรายย่อย กลุ่มเกษตรกร ผู้รวบรวมในท้องถิ่น หรือพื้นที่ปลูกกาแฟ เพื่อส่งขายต่อให้แก่ผู้ส่งออก โดยในขั้นตอนนี้ กาแฟกะลาจะต้องถูกเก็บในโรงเก็บที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม ก่อนขนส่งไปยังขั้นตอนต่อไป มีผู้แปรรูปได้แก่ สหกรณ์การเกษตร หรือผู้แปรรูปเอกชน รับซื้อกาแฟกะลามาแปรรูปเพื่อจำหน่ายแก่ผู้ค้าส่ง ปลีก รวมถึงห้างค้าปลีกสมัยใหม่ เช่น โรงงานในชุมชน โรงงานกาแฟบลูคอฟ โรงงานกาแฟดอยช้าง เป็นต้น สีเอากะลาออกเป็นสารกาแฟ และคัดขนาดเพื่อแบ่งเกรด ก่อนนำไปแปรรูปเป็นกาแฟเมล็ดคั่วด้วยความร้อน เพื่อดึงคุณสมบัติด้านกลิ่นและรสชาติของกาแฟออกมา ซึ่งต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์อย่างมาก เพื่อให้ได้สีและกลิ่นที่ต้องการ กรณีเป็นผลิตภัณฑ์แบบกาแฟคั่วบดจะผ่านการบดอีกครั้ง และบรรจุใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่ายต่อไป ตอนนี้เราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต โดยการใช้ประโยชน์จากสิ่งเหลือใช้ หรือผลพลอยได้จากการผลิต เช่น กากกาแฟ ใช้กำจัดกลิ่น ใช้ขัดผิว เปลือกกาแฟที่ได้จากการสี ใช้ทำปุ๋ยหมัก หรือเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟาง แขนงกาแฟสามารถนำมาขยายพันธุ์กาแฟเป็นต้น ในระดับกลางน้ำนี้ ธกส.สามารถสนับสนุนเงินทุนให้ผู้รวบรวม เพื่อรวบรวมกาแฟให้ได้ในปริมาณที่มากขึ้น และสนับสนุนเงินทุนเพื่อการแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน ส่งเสริมการซื้อขายเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพ กำหนดมาตรฐานคุณภาพของเมล็ดกาแฟที่รับซื้อ และกำหนดราคาของแต่ละระดับมาตรฐานให้ชัดเจน ส่งเสริมให้สถาบันเกษตรกร เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ากาแฟ โดยสนับสนุนในรูปของโรงงาน เงินทุน และถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูป ด้วยการให้ความรู้ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ และให้มีการผลิตผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เพื่อขยายตลาดให้กว้างขึ้น ของตลาดและการจำหน่าย แบ่งเป็นตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศ ผ่านผู้ที่เกี่ยวข้อง 3 กลุ่มหลัก คือ 1. ผู้ส่งออก ทำหน้าที่ส่งออกกาแฟไปยังตลาดเป้าหมาย อาทิ ทวีปเอเชีย และยุโรป 2. โรงงานแปรรูปกาแฟ แปรรูปและจำหน่ายให้แก่ผู้ค้าส่ง ปลีก รวมถึงห้างค้าปลีกสมัยใหม่ หรือ Modern Trade 3. ร้านกาแฟในเครือข่ายของโรงงานแปรรูป หรือผู้ค้ากาแฟรายย่อยที่รับซื้อเมล็ดกาแฟ เพื่อแปรรูปเป็นกาแฟจำหน่ายแก่ผู้บริโภค ผ่านมา ความต้องการใช้เมล็ดกาแฟของโรงงานแปรรูปเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.50 ต่อปี ทั้งนี้เนื่องจากกระแสความนิยมดื่มกาแฟคั่วบดและกาแฟสำเร็จรูปเพิ่มขึ้น ประกอบกับมีการผลิตกาแฟสำเร็จรูปเพื่อการส่งออกเพิ่มขึ้น ผลิตภัณฑ์กาแฟส่วนใหญ่ที่ส่งออก เช่น กาแฟ 3 in 1 และกาแฟสำเร็จรูปไปยังประเทศในอาเซียน เช่น เมียนมา ลาว และฟิลิปปินส์ และเนื่องจากปัจจุบันการบริโภคกาแฟของโลกมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีความหลากหลาย ทำให้ไทยมีโอกาสในการส่งออกเมล็ดกาแฟและผลิตภัณฑ์กาแฟเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน เมื่อโมเดลของการเพิ่มมูลค่ากาแฟสามารถขับเคลื่อนจากโครงการนำร่องจากต้นน้ำถึงปลายน้ำ และสามารถเติบโตบนสมดุลของผลลัพธ์ มีความเข้มแข็ง เกื้อกูล และเป็นธรรมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในกระบวนการ Value Chain ก็สามารถนำต้นแบบการปฏิบัติที่ดีนี้ไปขยายผลต่อไปครับ